นี่คือนกแก้วพอพัสสองตัว ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวเมียตัวหนึ่ง ชื่อพลอยกับเพชร ตัวเมียชื่อพลอย ตัวผู้ชื่อเพชร นี่ตัวเมียตัวนี้ ตัวเมียตัวนี้ ตัวเมียขนเยอะๆ นี่นี่นี่ นี่ตัวผู้ ตัวผู้ขนยังน้อยอยู่ อายุอ่อนกว่านิดหน่อย อ่อนกว่าประมาณสักสี่ห้าวันได้ พ่อเขาไปเอามาได้มาเป็นคู่ ตอนนี้เริ่มมีขนแล้วนะ เริ่มกระพือปีกได้ด้วย นี่เล่นละ เล่นละ เห็นไหม เล่นละ เล่นละ เงียบเงียบ พลอย พลอยเอ้ย เพชร อ่ะเพชร เพชรกลัวเหรอลูก อ่านี่ของเพชร เพชร หืม ดูพลอยเล่นใหญ่เลย เอ้า เออ เอาอะค่ะ <laughs> เออ ทำไมอะเพชรลูก หืม เพชร เพชรเอ้ย ดูดิ เพชรขนยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนอะ กลัวด้วย <laughs> ขี้กลัวด้วย อ่ะ ไป ปล่อยให้เขาเล่นตามอัธยาศัยหลังจากเขากินเสร็จแล้ว เอาเอาเอา โอเค นี่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆที่เราเอามาแล้วนะ อันนี้ก็ขนเยอะขึ้นแล้ว เอาปล่อยให้เขาเล่นตามอัธยาศัย ก่อนแล้วกันนะ ไปแล้วนะ เพชรพลอย บ๊ายบาย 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 <laughs>